Nireen Blood Type Detox ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในเรื่องของการขับของเสีย การย่อยและการดูดซึมสารอาหารที่ถูกออกแบบให้เป็นนวัตกรรมการดูแลสุขภาพแบบรายบุคคลตามกรุ๊ปเลือดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกิ่งอยู่ที่แลบวิจัยและโรงงานผลิตอาหารเสริมมาตรฐานระดับสากลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรฐาน ไอ เอส โอ จี เอ็ม พี Codex เอช เอ ซี ซี พี และฮาลาลที่ครบถ้วนเลยค่ะ เราเนี่ยสามารถที่จะการันตีเราก็กล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวของ Nireen Blood Type Detox เนี่ยได้ในทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพ คุณภาพ และก็ความปลอดภัยอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำไมนะคะเราถึงจะต้องหันมาทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดหรือเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามกรุ๊ปเลือดกิ่งจะขออธิบายให้ทุกๆคนนะคะเข้าใจในเรื่องของกรุ๊ปเลือดกับเรื่องของการทานอาหารค่ะ ที่กรุ๊ปเลือดนะคะหรือว่าเม็ดเลือดของเราค่ะ จะมีตัวโปรตีนที่เรียกว่าแลคตินค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะในแต่ละกรุ๊ปเลือดไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B กรุ๊ปเลือด เอ บี หรือกรุ๊ปเลือด O ค่ะ ที่แตกต่างกัน และโปรตีนที่ผิวของกรุ๊ปเลือดตัวนี้แหละค่ะ จะทำให้ความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการย่อยอาหาร การดูดซึมสารอาหาร การหลั่งฮอร์โมน การหลั่งอินซูลินต่างๆ แตกต่างกันไปค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุค่ะ ที่ทำให้คนในแต่ละกลุ่มเลือดเนี่ยมีความต้องการหรือมีจุดอ่อนหรือมีปัญหาสุขภาพในด้านของการย่อยการดูดซึมและขับสารพิษที่แตกต่างกัน นอกจากนี้นะคะ ทุกๆสูตรตำรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น A เอ บี B และก็ O นะคะ ยังมีส่วนของที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณด้วยค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากคอลลาเจนนะคะ เรียกได้ว่าการทานสูตรตำรับนี้เนี่ยนอกจากจะได้เรื่องของสุขภาพภายในแล้ว ยังได้เรื่องของผิวพรรณอีกด้วยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการพัฒนาสูตรนวัตกรรม Nireen Blood Type Detox ค่ะ เพื่อช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดกับคนที่มีกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างกันค่ะ แล้วเรานะคะจะมาดูกันต่อค่ะว่าในแต่ละกรุ๊ปเลือดนั้นมีปัญหาอะไรกันบ้าง และตัวของผลิตภัณฑ์นิลีนช่วยแก้ปัญหาของแต่ละกรุ๊ปเลือดอย่างไร